สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาสอนทำ font ลายมือเอาไว้ใช้เองนะคะ หรือว่าบางคนนะคะก็สามารถทำขายได้นะคะ ซึ่งแอปที่เราจะใช้วันนี้นะคะก็คือ iFont Maker นะคะ ซึ่งสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้นะคะ แต่ว่าจะต้องเสียเงินนะคะ ก็เข้าไปที่แอป App Store นะคะ หรือว่า Play Store ก็ได้นะคะสำหรับ Android นะคะ จากนั้นให้เรากดที่ค้นหานะคะ ก็พิมพ์ว่า iFont Maker นะคะ iFont Maker นะ ก็คลิกเข้าไปนะคะ ฟอนต์นี้นะคะก็จะราคาตอนที่ซื้อไปตอนนั้นก็ประมาณ 279 บาทนะคะ ก็คือซื้อครั้งเดียวจ่ายเงินครั้งเดียวนะคะ สำหรับใครที่มีแล้วนะคะ ก็กดเปิดได้เลยสำหรับใครที่ยังไม่มีก็สามารถดาวน์โหลดแล้วก็ จ่ายตังค์ได้นะคะ ก็เปิดเข้าไปนะคะ หน้าตาหน้าแรกมันก็จะเข้ามาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขยับหน้าจอนิดนึงนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือฟอนต์ที่เราทำไว้แล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยเข้ามาเนี่ยมันก็จะว่างนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เรามากดที่คำว่า new นะคะ ข้างบนนะคะ ซ้ายมือนะ กด new เข้าไปตรงนี้มันก็จะเข้ามาที่หน้าต่างของการเขียนฟอนต์นะคะ ซึ่งข้างบนสุดเนี่ยมันจะเป็นฟอนต์ลาตินแล้วก็เป็น alphabet นะคะ ซึ่งเป็นฟอนต์พื้นฐานนะคะ จะต้องเขียนนะคะ ก็คือเป็นฟอนต์ภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ เนี่ยนะคะ ก็จะมีฟอนต์ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ แล้วก็มีตัวเลขให้ด้วยนะคะ สำหรับฟอนต์ภาษาไทยนะคะ ที่ใครอยากจะเขียนฟอนต์ภาษาไทยด้วยลายมือตัวเองนะคะ ก็มากดที่เครื่องหมายตรงด้านมุมขวานะคะ ที่เป็นรูปโลกนะคะ เราก็กดเข้าไป มันก็จะมีฟอนต์แบบอื่นนะคะ ซึ่งให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ก็จะมีภาษาไทยนะคะ ก็คือไทย Standard ตรงนี้นะคะ ให้เราคลิกเข้าไปนะคะ มันก็จะเพิ่มฟอนต์ไทยเข้ามาให้เรานะคะ แล้วก็มันจะมีแม่แบบให้เราวาดตามได้นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ สามารถซูมได้นะคะ ว่าเราอยากจะ ให้มันขนาดใหญ่เท่าไหร่นะคะ ก็สามารถเขียนได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็สามารถ วาดหรือว่าเขียนลายมือของเราได้เลยนะคะสำหรับภาษาอังกฤษอันแรกนะคะ ให้เราเลือกเป็น อันแรกบนสุดเลยนะคะ เป็น Latin Alphabet นะคะ ก็คือสามารถเลือกคลิกตัวอักษรแบบนี้นะคะ แล้วเราก็วาดนะคะ สำหรับ ฟอนต์ภาษาอังกฤษเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องตัวอักษรหรือว่าสระลอยนะคะ ส่วนมากจะมีปัญหาเรื่อง ของฟอนต์ภาษาไทยนะคะ เราก็ ลอง ส่งออกนะคะ แล้วก็ ไปเช็คดูนะคะว่ามันลอยไหมนะคะ ซึ่งวิธีการปรับนะคะก็สามารถ ปรับฟอนต์ได้ตำแหน่งได้นะคะ ทีนี้นะคะให้เรามาดูเมนูข้างล่างนะคะ สำหรับเมนูข้างล่างนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น รูปแบบของหัวแปรงนะคะ ซึ่ง สังเกตดูนะคะสำหรับหัวแปรงของแอปนี้นะคะ iFont Maker เนี่ยหัวแปรงเขาจะมาให้น้อยนะคะ ก็คือเราลองคลิกเข้าไปตรงแถบด้านซ้ายมือด้านล่างนะคะ คลิกเข้าไปตรงนี้มันจะเป็นรูปแบบของหัวแปรงนะคะ ก็จะมีแบบหัวกลมแบบนี้อันแรกนะคะเนี่ยเราก็จะวาดไป แบบนี้นะคะ ก็เป็นหัวกลมนะคะ ถ้าสมมติว่าเรา อยากจะย้อนกลับก็สามารถคลิกย้อนกลับได้ก็คือด้านขวาด้านล่างนะคะ ข้างๆกรรไกรนะคะ ก็คลิกย้อนกลับได้นะคะ ทีนี้ ที่มันเป็นหัวแปรงแบบอื่นก็มีให้เลือกนะคะ เราก็สามารถเลือกได้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาวาดนะคะ หรือว่าเขียนตัวอักษรนั่นเองนะคะ สำหรับตัวใหญ่เนี่ยก็คือมันจะมีแม่แบบให้นะคะ เราก็สามารถเขียนได้นะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะ ถ้าสมมติว่า มันไม่ตรงหรือว่ามันยังไม่ smooth แบบนี้เราสามารถปรับได้นะคะ ก็คือเครื่องมือข้างล่างนะคะ ก็จะมีหัวลูกศรต่างๆ หัวลูกศรแรกตรงนี้เป็นการเขียนนะคะ ส่วนอันที่2ต่อมานะคะ ก็คือเป็นการปรับ ให้เราคลิกเข้าไปแล้วก็เราก็แตะ เนี่ยเราก็จะสามารถปรับให้มันเป็นเส้นตรงได้นะคะ ก็ลองเล่นๆดูนะ เนี่ยก็ปรับดูได้นะคะ สำหรับตัวนี้ก็คือเป็นการเปลี่ยนพื้นหลังให้มันเป็นจุดนะ อันนี้ก็เคลื่อนย้ายได้นะคะ เป็นการย้ายตำแหน่งนะคะ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะเขียนใหม่นะคะ เราก็มาที่เครื่องมือกรรไกรนะคะ ก็คือคลิกเข้าไปนะคะ ก็อันนี้ก็คือเคลียร์นะคะ แล้วก็จะมี เป็นการ Copy แล้วก็มีการวางนะคะ ก็คือสามารถ Copy ฟอนต์ที่มันคล้ายกันนะคะ เอามาเขียนได้นะคะ ก็เคลียร์เข้าไปมันก็จะหายไปเลยนะคะ โอเค จากนั้นเราก็วาดไปนะคะ ก็มี Latin Alphabet นะคะ แล้วก็มา เลือกที่ภาษาไทยนะคะ คือฟอนต์ภาษาไทยที่เราเพิ่มเข้ามานะคะ ก็คืออยู่ข้างล่างสุดเลยนะคะ ก็จะมี กอไก่ถึงฮอนกฮูก แล้วก็มีสระมีตัวเลขไทยนะคะ เราก็เลือกทีละตัว อย่างเช่นตัวนี้นะคะกอไก่ มันก็จะมีข้อดีก็คือ มีฟอนต์ที่มันเป็นแบบ form pattern ให้เราวาดตามได้นะคะ เราก็ลองวาดดู นะ นี่ ถ้าสมมติว่า หัวแปรงมันใหญ่ไปเรามาปรับได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็คือตรงขนาดของหัวแปรง สามารถปรับได้สมมุติว่ามันใหญ่ไปเราก็ปรับมาสัก 70 ลองดูนะคะ ถ้าเราอยากได้ประมาณนี้นะคะ เราก็สามารถปรับได้นะคะ ก็จะได้ font ลายมือตัว ของตัวเองขึ้นมาแบบนี้นะคะ พิมพ์กอไก่เข้าไปขอไข่ไปเรื่อยๆนะคะ จนจบนะคะ โอเค สมมุติว่าเราพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะมาดูการส่งออกกัน เดี๋ยวจะยกตัวอย่าง font ที่เขียนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะมาส่งออกให้ดูกันนะคะ โอเคนะคะ เมื่อเราเขียน font เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งตัวภาษาไทยนะคะ แล้วก็ตัวภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งเราจะเลือกเป็น Latin alphabet นะคะ แล้วก็ภาษาไทยที่เราเพิ่มเข้ามาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็น font ของพิชา 03 นะคะ จากนั้นเมื่อเราเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาส่งออกกันนะคะ ก็คือมาที่ เครื่องมือที่อยู่ข้างบนสุดเลยนะคะ ที่เป็น หัวลูกศรชี้ขึ้นนะคะ ด้านบนสุดของขวามือนะคะ ก็คลิกเข้าไปนะคะ จากนั้นให้เราเลือก build font นะคะ ก็คือเลือกอันแรกนะคะ มันก็จะขึ้นหัวข้อขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เราพิมพ์ชื่อของตัวฟอนต์นะคะ เราจะตั้งชื่อเป็นชื่ออะไร อาจจะเป็นชื่อเราหรือว่าเป็นชื่ออะไรก็ได้นะคะ ที่เราชอบนะคะ แล้วก็ผู้เขียนนะคะ ก็พิมพ์ชื่อของเราเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นลิขสิทธิ์ของตัวเรานะคะ จากนั้นให้เราเลือกเป็น private นะคะ ก็คือใช้ส่วนตัวนะคะ แล้วก็แอปก็จะสร้าง URL ของเราขึ้นมา แล้วก็รหัสผ่านนะคะ ก็คือตัวข้างล่างนี้นะคะ เอาไว้เข้าไปล็อกอินนะคะ จากนั้นให้เรากดอัปเดตนะคะ ตรงข้างล่างนะคะ เนี่ยก็รอสักครู่นะคะ จากนั้นก็จะขึ้นกล่องข้อความขึ้นมาว่าเราจะ Open ก็คือเปิดไปในเว็บไซต์ของเขานะคะ เพื่อที่เราจะดาวน์โหลดฟอนต์ของเราออกมานะคะ หรือว่า Copy Link นะคะ เพื่อที่เราจะไปเปิดเองนะคะ เดี๋ยวจะเลือกเป็น Open นะคะ ให้มันลิงก์ไปที่เว็บไซต์ของเขาเลยนะคะ โอเคนะคะ ถ้าเรากดที่ Open เนี่ย ตัวของรหัสผ่านที่จะเข้าไปเนี่ย มันจะกรอกเข้ามาในนี้เลยนะคะ จากนั้นให้เรากด Enter เข้าไปนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเลือกเป็น Copy นะคะ เราจะเป็นการ Copy Link เพื่อเราจะเข้าไปเปิดในเบราว์เซอร์ แล้วก็เราจะต้องใส่รหัสผ่านเมื่อกี้นะคะ แต่ตัวนี้เขาคือใส่รหัสผ่านให้เลย เพราะว่าเราเลือกเป็น Open นะคะ จากนั้นให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ตัวนี้มันก็จะเป็นตัวอย่างของตัวฟอนต์ของเรานะคะ มันจะโชว์ขึ้นมาให้ดูแบบนี้นะคะ จากนั้นให้มาดูที่ด้านข้างขวามือนะคะ มันจะมีชื่อฟอนต์ของเรา แล้วก็มีชื่อของเราผู้เขียนนะคะ ให้เรากดที่ดาวน์โหลดนะ ก็กดคลิกดาวน์โหลดเข้าไปนะคะ มันก็จะขึ้นว่าให้ดาวน์โหลดไหมนะคะ เราก็กดดาวน์โหลด นะ ก็รออีกแป๊บหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็คือเขียนถ้าจะให้ดีเนี่ย ให้เราเขียนใน iPad หรือว่าจอที่มันใหญ่นะคะ แต่ว่าโทรศัพท์เนี่ยก็ต้องลองดูว่ามันโอเคไหมหรือว่าเขียนสะดวกไหมนะคะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ จากนั้นให้เรามากดที่ หัวลูกศรที่มันชี้ลงนะคะ กดเข้าไป มันก็จะขึ้นว่าดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ลองคลิกเข้าไปดูนะคะ มันก็จะได้ฟอนต์ตัวหนังสือลายมือของเราขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็คลิกตรงมุมขวาด้านบนนะคะ เพื่อที่เราจะส่งออกไปเก็บไว้นะคะ เพื่อที่จะ ส่งลิงก์เอาไว้ใช้งานนะคะ หรือว่าสามารถทำขายได้นะคะ ก็กด ที่ลูกศรชี้ขึ้นแบบนี้นะคะ ก็ ส่งไปเก็บว่าเราจะเก็บที่ไหนนะคะ อาจจะไปเก็บที่ไดรฟ์ของเราก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ ไปเปิดที่ไดรฟ์หรือว่าที่เราเก็บไว้นะคะ แล้วก็ติดตั้งฟอนต์แบบทั่วไปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการ ทำฟอนต์จากแอป iFont Maker นะคะ อย่างง่าย แต่ว่าเป็นแอปที่จะต้องเสียเงินนะคะ ก็ลองไปฝึกทำกันดูนะคะสำหรับใครที่ชอบฟอนต์ลายมือน่ารักน่ารักนะคะ ก็สามารถมีฟอนต์เป็นของตัวเองได้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะ นำคลิปดีๆมา เล่าสู่กันฟังอีกครั้งนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ